ครับ สวัสดีครับผม วันนี้เราพบกันที่ขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์นะครับ เช่นเดิมนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ หลังจากที่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไปหลายวันนะครับ วันนี้ก็ มีเตียงสวยๆนะครับ ไม้ประดู่ครับ ก็เลยอดใจไม่ไหวนะครับ ก็ขอถ่ายสักสักหน่อยหนึ่ง <laughs> โอ้วันนี้เตียงไม้ประดู่นะครับ ขนาดหกฟุตนะครับ ไม้ประดู่ล้วนทั้งตัวเลยนะครับ ก็ เช่นเดิมนะครับ ข้างเตียงตรงนี้นะครับ ข้างเตียงนะครับ ท้ายเตียงข้างเตียงสามด้านนี้นะครับ จะเป็นไม้แผ่นเดียวนะครับ ความสูงนะครับ จากนี่ลงมานี่นะครับ สิบหกนิ้วนะครับ สิบหกนิ้วความสูงนะครับ ไม้กระดานก็จะเป็นไม้หกแผ่นนะครับ เป็นประดู่ เป็นไม้ประดู่ทั้งหมดเลยนะครับ ไม้ประดู่สวยๆเลยนะครับ นี่ครับ ไม้ประดู่สวยๆเลย ลูกค้าถามมาบ่อยนะครับ เตียงไม้ประดู่ สวยๆจะมีเข้ามาบ้างไหม นี่นะครับ ตอนนี้มีเข้ามาแล้วนะครับ พี่ โอ้โห ไม้หายากมากนะครับ ก็จะมีมาไม่บ่อยนะครับ ปีหนึ่งปีหนึ่งแทบจะนับหลังได้เลยนะครับ ว่ามีเข้ามาไม่น่าจะถึงสิบหลังนะครับ นี่ครับ ข้างหลังนะครับ ไม้หัวเตียงนะครับ สามแผ่นเท่านั้นนะครับ ไม้สามแผ่นเท่านั้น และลายไม้สวยครับ แผ่นล่างนี่ลายไม้สวยมาก ไม้เพียงสามแผ่นเท่านั้นนะครับ ไม้แก่แห้งสนิทเลยนะครับ นี่ครับ ข้างเตียงนะครับ ข้างของหัวเตียงนะครับ ก็จะเป็นไม้แผ่นเดียวเลยนะครับ หมดปัญหาไม้แตกไม้ห่างนะครับ ไม้แผ่นเดียวจะไม่มีปัญหาเหล่านั้นนะครับ นี่ครับ ข้างเตียงนะครับ ไม้แผ่นเดียวนะครับ นี่ครับ ดูกันจะๆไปเลยนะครับ นี่ลายสวยนะครับ ลายสวยเลยนะครับ โอ้ นี่แหละครับ เตียงไม้ประดู่ขนาดหกฟุต ข้างเตียงผนังสิบหกนะครับ อันนี้เรามีของแถมนะครับ นี่ช่างกำลังทาสีอยู่นะครับ ก็ตอนนี้จะมีตั่งนะครับ ลูกค้าก็ถามกันเข้ามานะครับว่า ตั่งนั่งนอนเล่นไม้แผ่นเดียวนะครับ อยากได้ไม้แผ่นเดียว มีไหม ตอนนี้มีนะครับผมสองตัวนี่นะครับ ลูกค้า ช่างกำลังทาสีกำลังทำสีอยู่นะครับ อันนี้เพิ่งลงสีเงาไปสองรอบนะครับ ก็ยังเหลืออีกรอบสองรอบนะครับ นี่ครับหน้าสวยๆเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ลูกค้าที่ชื่นชอบนะครับ ไม้แผ่นเดียวสวยๆแบบนี้นะครับ ต้องมานะครับที่ร้านนะครับ ขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์นะครับ จังหวัดฉะเชิงเทราของเรานี่เอง ตัวนี้ความยาวสองเมตรนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด แต่ขั้นต่ำสองเมตรมีแน่นอนนะครับ ความกว้างถ้าผมจำไม่ผิดเมตรสิบสี่นะครับ หนึ่งร้อยสิบสี่เซนนะครับ ตัวนี้ กว้างหนึ่งร้อยสิบสี่ยาวสองร้อยนะครับ มีสองตัวนะครับ ตอนนี้มีสองตัวให้ลูกค้าได้เลือก มีสองตัวให้ลูกค้าได้เลือกครับ อ่า นี่นะครับพี่ครับ สำหรับลูกกลึงนะครับการ์ตูนตันนะครับ เราก็ยังมีนะครับ ยังพอมีอยู่นะครับ ก็ ตันๆเลยนะครับ จะเป็นไม้ประดู่เช่นกันนะครับ หน้าก็มีตั้งแต่สิบห้านิ้วนะครับ ไปถึงสิบเก้านิ้ว สินค้าดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน ชอบแบบไหนนะครับ ก็เข้ามาชมที่ร้านนะครับ หรือว่า ฝาก บอกแอดมินได้นะครับ แอดมินที่อยากจะดูแบบนี้นะครับ น้องพอจะมีไหม เดี๋ยวผม ถ้ามีนะครับ เดี๋ยวผมหาถ่ายรูปส่งไปให้นะครับ เพราะว่าสินค้าที่ร้านจะมีหลากหลายนะครับ บางทีเราถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไม่ทั่วไม่ถึงนะครับ นี่ครับเป็นชิงช้านะครับ ไม้สัก และลูกกลึงแบบนี้นะครับ ก็มีนะครับ นี่นี่ตัวนี้ก็สวยอุ้ยสวยมากเลย โดนไฟเข้าไปนี่ ใสเป็นกระจกเลยนะครับ ไม้แผ่นเดียวนะครับเนี่ย เนี่ยตัวเนี่ยครับ ทั้งสองตัวเลยเป็นไม้แผ่นเดียวหน้าโต๊ะ ไม้มะค่าโมงนะครับ ของแท้แน่นอนครับ ร้านขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์นะครับ ครับผมสวัสดีครับ